อ่ะและนี่ครับของที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เออดูอย่างนี้ก็รู้เลยครับว่ามันคือของเล่นปวดสมองไม่เอาไม่พูดอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบบั่นทอนกำลังใจนะครับของเล่นฝึกสมองครับทรงๆแบบรูบิกอะไรอย่างนั้นนะครับผมว่าวิดีโอนี้ปวดหัวอีกแน่นอนเลยครับนั่นแหละครับอีกหนึ่งของเล่นที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับ Rotate and Slide Puzzle เตรียมปวดหัวไปก่อนเลยผม ห้าห้าห้า Infinity Rotate and Slide Puzzle ครับก็คือหมุนและสไลด์หมุนและสไลด์อ่าน่าสนใจมากๆเลยครับอันนี้เดี๋ยวบอกที่มาที่ไปก่อนนะครับผมก็สั่งจากแอปช้อปปิ้งธรรมดาทั่วไปนะครับนี่ครับปึ้งตอนซื้อมาราคาแปดสิบห้าบาททำไมลดเหลือเจ็ดสิบหกบาทเราซื้ออะไรแล้วราคาลดลงทุกทีเลยครับเนี่ยนี่ครับเห็นไหมครับก็เป็นหลากสีสันสวยงามเลยครับคือตอนที่ซื้อมันมีเป็นความยากง่ายครับเป็นแบบหลายแถวครับมันมีสามแถวห้าแถวและเจ็ดแถวครับซึ่งผมคิดว่าอะโถของเล่นธรรมดาอย่างนี้เหรอสั่งเจ็ดแถวไปเลยครับปึ้งพอของมาปุ๊บผมลองมาดูคร่าวๆแล้ว ไม่น่าเลยไม่น่าเปรี้ยวเลยดูงี้สั่งสามแถวก็พอครับผมรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยนะครับอันนี้ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยลองทำกันดูครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับผมหาแบบหลายๆราคาเพื่อนๆนะครับราคาถูกราคาแพงนะเผื่อเพื่อนๆแบบอยากจะชอบแบบของดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาไปดูของของเรากันดีกว่าครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูรอบๆกล่องดูใกล้ๆกันก่อนเลยดีกว่านะครับอันนี้แบบของไม่ใช่ของธรรมดานะแบบตรงกล่องรอบๆมีข้อมูลข้อมูลอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้มาลองมาดูกันครับมาครับนี่ที่หน้ากล่องของเขาครับเขียนเลยนี่ครับ Rotate and Slide Puzzle นะครับด้านล่างนี่เขียนนิดนึงครับอ่า Little Pebble Place of Art ครับก็แบบเล่นด้วยศิลปะอะไรประมาณนั้นนะครับอายุสามขวบขึ้นไปนะครับเพราะบางทีถ้าเกิดชิ้นส่วนหลุดไปชิ้นเล็กเขาอาจจะกินไปได้นะครับก็แนะนำว่าให้โตขึ้นหน่อยนึงแต่ก็เอาจริงๆถ้าดูจากความยากอย่างเงี้ยสามขวบยังไม่น่าจะเล่นได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นได้นี่ผมว่าโตขึ้นต้องเป็นอัจฉริยะแน่ๆเลยนะครับอ่ะแล้วก็ด้านข้างนี่ครับเป็นวิธีการเล่นนี่ครับ What can you do with a little space ครับมีช่องว่างนิดนึงคุณจะทำอะไรได้ล่ะครับก็นี่ไงครับมันจะมีช่องว่างหนึ่งช่องเห็นไหมครับเราก็สามารถสไลด์ขึ้นลงหรือว่าหมุนซ้ายขวาตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวต้องออกมาเล่นจะดูถึงจะเข้าใจนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่อ่าเนี่ยที่ผมบอกเห็นไหมครับว่ามันมีหลายไซส์เลยมีแบบสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเลยนะครับซึ่งแบบโอ้ my god ผมจัดอันสูงสุดเจ็ดมาเลยนะครับ เหนื่อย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  อ่าแล้วก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้ก็ข้างๆบอกว่านี่ครับ A sliding puzzle with an empty space allow you to create your own unique pattern ครับก็คือว่ามันมีแค่ช่องว่างช่องเดียวอ่ะแต่เราก็สามารถคิด pattern ของเราขึ้นมาเองได้นะครับโอเคถ้างั้นเราแกะกล่องออกมาดูกันก่อนแล้วกันครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่นะครับดูกันด้วยว่ามีอะไรบ้างซื้อมาหนึ่งกล่องนะครับ โอ้มีคู่มือด้วยเย่โอ้โหตุกติงครับตรงนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับเราดูที่ตัวผลิตภัณฑ์เราก่อนนะครับนี่ บับ ฮ่านี่ครับอย่างที่บอกครับมันจะมีช่องว่างหนึ่งช่องครับตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้ครับเลื่อนได้หมดเลยครับอ๋อมันไม่ได้เลื่อนไปเลยติดเหรอมันเป็นแบบแรงโน้มถ่วงเหรออย่างนี้ถ้าคอมได้ไหมอ๋อมันเป็นแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องแบบจับไว้จับไว้มันไม่ได้แบบเลื่อนไปแล้วติดเลยอย่างนั้นนะครับมันเป็นแบบอย่างนี้อ่าแล้วก็ช่องอื่นจะเป็นสีตรงตามตัวเองหมดเลยครับปึ๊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 บแล้วเมื่อกี้ที่บอกครับมันสามารถสไลด์ขึ้นลงกับหมุนใช่ไหมเราหมุนยังไงเดี๋ยว อ๋อ หมุนนี่คือหมุนทั้งยวงไปเลยอย่างนี้โอ้โหเท่ากับว่าต้องคิดสองขั้นตอนเลยนะต้องคิดทั้งแนวตั้งและแนวหมุนรอบด้วยโอ้โหตาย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 ยาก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 แค่นี้ก็นึกภาพคิดไม่ออกเลยว่ายังไงนะครับอ่านี่ถ้าเราอยากจะหมุนท่อนอื่นได้ไหม อ๋อหมุนท่อนอื่นอย่างนี้ไม่หมูเลยนะครับเนี่ยอ้าวนี่มาถึงมาเปลี่ยนสีไปแล้ว <laughs> เอออ่ะประมาณนี้ก็ได้มีแค่นี้ครับสไลด์ขึ้นลงกับหมุนเฉยๆครับที่ผมจอกลับสีเดิมเลยเนี่ยเอาเฮ้ยงงนี่นี่เริ่มต้นไปมามั่วแล้วเนี่ยกลับมาถูกแล้วครับเอาแล้วครับงานยากแล้วทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวคู่มือก่อนละกันนะครับนี่ครับเขาก็จะมี pattern วิธีการเล่นบอกอยู่นะครับเมื่อกี้เรานั่งอ่านดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับเหมือนตรงนี้ในช่องล่าสุดตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าที่เรียงแบบนี้แล้วนะเรียงแบบถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังครับนี่มันจะมี pattern นี้จะไปหมดเลยครับดูเลยครับ Lightning Solution Starburst Solution Bracket Solution Word Solution ซึ่งคืออะไรอ่ะมันต้องทำเป็นแบบนี้วิธีแก้อะไรงี้เหรออันนี้ไม่เข้าใจเลยครับมันต้องเรียงลำดับมาอะไรยังไงหรือว่าหมายถึงว่าเราปรับเป็นแบบนี้ก่อนแล้วถึงจะค่อยแก้มันจะยากอะไรงี้เหรออันนี้ไม่รู้เลยครับดูทรงแล้วคล้ายๆรูบิกไหมเหมือนวิธีการแก้รูบิกต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างนี้นะครับต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยซึ่งผมตรงนี้ไม่มีความรู้เลยรูบิกผมก็เล่นไม่เป็นด้วยก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยศึกษาเพิ่มเติมทีหลังครับณตอนนี้เรามาลองทำด้วยตัวเราเองก่อนแล้วกันนะครับแต่มาถึงตรงนี้ก็ไปไม่เป็นแล้วเนี่ยต้องยังไงต่อครับนี่ผมจะต้องทำไงให้มันว่างในช่องนี้ฮะงงเนี่ยอ้าวทำไมสีเหลืองมันมาอะไรเนี่ยเออนั่นแหละไม่รู้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ต้องทำให้มันเละอยู่ดีใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นในขั้นแรกตรงนี้ผมขอทำให้มันเละก่อนเลยแล้วกันนะครับระหว่างที่เราทำเละเนี่ยเราก็ต้องดู pattern ของมันไปครับว่าแบบมันเคลื่อนที่แบบไหนเราจะสามารถแก้ปัญหาตรงไหนได้อะไรยังไงอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่อยๆๆไปเลยครับปุ๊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 บคือเราต้องเล่นกับไอ้ตัวพื้นที่ว่างตรงนี้ด้วยนะครับถ้าสมมติเราแค่หมุนแค่เนี้ยเงี้ย ไม่ช่วยอะไรนะครับถ้าเราหมุนแค่นี้ปึ๊บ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 เดี๋ยวพอหมุนหมุนมันก็กลับได้อยู่ดีครับสิ่งที่เราทำก็คือต้องนี่ด้วยครับเปลี่ยนตัวนี้ครับหมุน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 เสร็จอ่ะช่องว่างเปลี่ยนครับหมุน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 นี่ตรงนี้ครับไม่ทำให้มันยากแล้วอืม ใจที่ไม่อยากจะหมุนมากเลยเนี่ย <laughs> อยากจะหมุนแบบนิดเดียวพอหมุนเยอะก็แก้เยอะอ่ะ อืม อ่าผมจะพยายามทำให้สีมันติดกันน้อยที่สุดแล้วกันนะครับสีที่อยู่ด้วยกันเอาไป ประมาณนี้น่าจะได้นะครับอ่ะนี่ดูนะครับ ตรงนี้คือกดละสีปนกันมั่วหมดแล้วนะครับนี่อ่าแค่เห็นตรงนี้ก็ปวดหัวแล้วครับเนี่ยโอ้ย อ่ะมาครับตรงนี้อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมผมเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรยังไงถ่ายคนละวันยังไงเหรอครับใช่แล้วครับผมต้องบอกด้วยความสัตย์จริงเลยครับว่าวิดีโอที่ผมถ่ายในช่วงเนี้ยมันมีปัญหาครับมันมีปัญหาที่ไมค์และเสียงมัน ครับผมไม่สามารถปล่อยวิดีโอแบบนี้ลงไปได้จริงๆครับผมเลยต้องมาถ่ายใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกกติกาที่ผมจะเล่นให้ฟังเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะบอกตั้งแต่ตอนที่จะเป็นภาพเร็วที่ผมนั่งแก้นั้นจะเป็นวันเดิมเลยวันเดิมที่ผมถ่ายวันก่อนที่เป็นใส่เสื้อสีแดงนั่นแหละนะครับพอดีกล้องผมใกล้ถึงอายุขัยแล้วใกล้จะพังแล้วนะครับ อ่ะวิธีการเล่นของผมนะครับคือเนี่ยครับผมจะตั้งเวลาไว้ที่เที่ยงนะครับพอผมเริ่มเล่นปุ๊บผมก็จะเริ่มให้มันเดินครับนะครับแล้วเรามาดูนะครับว่าผมใช้เวลากี่นาทีในการที่จะแก้ปัญหามันกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมได้นะครับซึ่งตรงนี้ก่อนที่จะเริ่มทำนะครับผมขอปฏิญาณด้วยเกียรติของลูกเสือเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมจะทำทั้งหมดนั้นเป็นความจริงครับไม่มีการเอาตัวที่ยังไม่ได้แก้ขึ้นมาโชว์ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ทำภาพย้อนกลับเป็นแก้แก้อย่างนั้นไม่มีทางเด็ดขาดนะครับผมนั่งแก้นั่งทำจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนครับการที่ผมจะแก้ได้แปลว่าผมต้องหา pattern มันเจอครับเพราะฉะนั้นถ้าหลังจากที่ผมแก้เสร็จเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆต่อแล้วกันนะครับว่าผมใช้วิธีมุมมองแบบไหนวิธีแก้แบบไหนวิธีแบบจับคู่ปรับเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับแอบ spoil ให้นิดนึงแล้วกันนะครับพอดีวิดีโอนี้ถ่ายใหม่ผมไม่รู้ผลแล้วไงคือมันดูเหมือนยากนะแต่จริงๆไม่ได้ยากขนาดนั้นครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเล่นได้ครับเอออ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันครับผมจับเวลาแล้วเราไปอย่างเร็วๆนะครับไปดูครับว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่นะครับไป <laughs> ว้าวนี่ครับเรียบร้อยครับ puzzle แห่งความภาคภูมิใจครับไม่ได้เชื่อครับใช้เวลาไปเพียง ยี่สิบ นาทีครับคือมันใช้เวลาน้อยกว่า puzzle box อีกใช่ไหมครับเพื่อนๆเคยจำ puzzle box เมื่อก่อนที่ผมทำได้ไหมครับที่พวกของเล่นที่แบบแก้แก้พวกกล่องต่างๆนานานะครับบางทีนั้นบางอันเป็นชั่วโมงเลยก็มีนะครับอันนี้ไม่น่าเชื่อครับ Rotate and Slide Puzzle นี้ดูมันจะยากครับเจ็ดชั้นด้วยนะครับปรากฏว่าสามารถทำได้ภายในเวลา ยี่สิบ นาทีครับสุดยอด เย้ แต่ตอนต้นผมลืมบอกข้อมูลไปครับคือมันมีเจ็ดชั้นแล้วสีตรงเนี้ยมีทั้งหมดแปดสีครับก็เท่ากับว่าแปด เจ็ด ห้าสิบหกเท่ากับมีตัวตรงนี้อยู่ทั้งหมดห้าสิบห้าตัวครับมันว่างช่องหนึ่งนะครับห้าสิบห้าตัวหมุนหมุนหมุนจนสามารถกลับสีเดิมได้อะเฮ้ยไม่น่าเชื่อหนาบ้าไปแล้วนะโอ้โหสุดยอดเลยครับมันมันมันทำได้ยังไงเดี๋ยวผมผมผมโอ้ยลิ้นพันหมดแล้วแฮ่ อ่าอ่ะมาโอเคตรงนี้ครับไหนๆผมก็ทำได้แล้วผมจับ pattern มันได้ครับพอจับ pattern มันได้ปุ๊บไปอย่างเร็วเลยครับตอนแรกงงอยู่นานหนาวแบบเราจะเอาสีกลับมาตรงนี้ยังไงแบบมันต้องหมุนไปยังไงโอ้ยงงด้วยความมันเป็นสองแกนมันจะงงครับเป็นแกนแบบเลื่อนสไลด์ขึ้นลงกับแบบตัวหมุนหมุนอย่างเงี้ยซึ่งทุกตัวหมุนได้มันทำให้เรางงครับมันงงครึ่งแรกนิดเดียวครับพอเราจับทางได้ปุ๊บทำได้เลยอ่ะฮ่า ตรงนี้มาดูใกล้ๆครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ อ่ะมาตรงนี้วิธีการเล่นเท่าที่ผมจับได้นะครับเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่งงนะอ่ะนี่แล้วกันนะอันนี้มาสีถูกสีถูกอันนี้สีถูกแล้วนะครับนี่ตรงนี้สีแดงครับทำยังไงให้เปลี่ยนสีแดงตัวนี้เป็นสีเหลืองแบบนี้ถูกป่ะขั้นแรกเราไปหาสีเหลืองตัวนี้ก่อน นี่โอ้ยโชคดีครับอยู่ตรงนี้ง่ายมากเลยครับแล้วทำไงครับเราทำให้ตรงนี้กลายเป็นช่องว่างแล้วมาใกล้สีเหลืองนี้ได้ไงครับช่องว่างอยู่นี่ถูกป่ะอืมเราก็ต้องพาช่องว่างนี้ย้ายมาตรงนี้ให้ได้ครับหลักการหาช่องว่างตรงนี้ครับผมแนะนำว่าช่องที่เราจะให้ว่างเพื่อเปลี่ยนตัวเนี้ยควรจะอยู่ใกล้กับตัวที่เราต้องการนึกออกไหมเหมือนตัวเราต้องการอยู่ตัวนี้นะครับแล้วช่องว่างอยู่ตรงนี้เราอาจจะไว้ตรงนี้ก็ได้ข้างๆนี้อ่าเราเปิดช่องว่างนี้ไว้นะจับไว้แล้วเราก็หมุนไปเลยครับหมุนตัวที่เราต้องการจะเปลี่ยนคือตัวนี้ใช่ไหมสีแดงนี้ครับเราหมุนสีแดงมาใกล้ๆช่องปุ๊บเห็นไหมเราสีแดงลงพอสีแดงลงแล้วเกิดอะไรขึ้นครับมันจะมีช่องว่างไงแล้วก็หมุนกลับมาครับเห็นไหมสีเหลืองสามารถขึ้นไปที่ช่องนี้ได้แล้วอ่าฮ่า เห็นไหมครับสีเหลืองก็สามารถขึ้นมาที่ช่องนี้ได้แล้วเห็นไหมครับแล้วก็หมุนกลับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฟึบเห็นไหมครับเอ้ยยังไม่ถึงไม่ถึงก็อ่าเห็นไหมครับนี่เขียวเข้มเขียวอ่อนเหลืองแล้วเห็นไหมอ่าต่อไปสีส้มนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าสีส้มแต่ตรงนี้มันอยู่ลึกไปหน่อยนะครับถ้าอยู่ลึกนี้อาจจะยากนิดนึงครับอาจจะต้องแก้ สองสาม ขั้นตอนนะแต่ว่าต้องเอาสีสีส้มเนี่ยขึ้นมาอยู่แถวนี้ให้ได้ก่อนนะครับซึ่งนี้ปุ๊บนี่มาอยู่แถวนี้แล้วเห็นไหมครับก็ไม่ใช่มันต้องใช้แบบฝืนนิดนึงปุ๊บอ่านี่เห็นไหมครับคุณคุณไหมตรงนี้ผมย้อนกลับไปให้ดูก่อนปุ๊บอ่ะเห็นไหมคุณคุณไหมสีส้มมาอยู่แถวที่สองแล้วเห็นไหมอ่า แล้วก็แค่หาช่องว่างให้กับมันตรงนี้เหมือนเดิมครับเราก็อย่างที่ผมบอกเอาตัวข้างๆนี่แหละดีที่สุดปุ๊บเลื่อนไปเอานี้ลงมาแล้วก็เอาสี ส้มขึ้นไปนี่จึ๊บ ปึ๊บ นี่ดูสิครับเกิดอะไรขึ้นครับเห็นไหมครับหนึ่งสองสามสี่อันได้แล้วเห็นไหม <laughs> เฮ้ยอันนี้ทำไมอันบนผิดตลอดเลยเนี่ยเนี่ยก็เหมือนเดิมครับเราก็ทำไล่ไปเรื่อยๆครับ มาครับ ปึ๊บขึ้นไป เห็นไหม เห็นไหม นี่แป๊บเดียวเห็นไหมครับปึ๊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 บอ่า และตรงนี้ผมแนะนำว่าตัวสุดท้ายที่ควรทำน่าจะต้องเป็นสีชมพูครับเพราะว่าสีชมพูมันเป็นตัวที่จะมีช่องว่างโหว่ข้างบนอยู่ถูกป่ะเราเอาคนสีชมพูเนี่ยไว้สุดท้ายเลยครับมันจะง่ายมันจะมีช่องเหลือให้ทำไงถ้าเอาสีชมพูทำก่อนมันจะมีช่องว่างเดี๋ยวมันจะงงนะครับอันนี้คือที่ของผมนะคนอื่นอาจจะใช้วิธีแบบอื่นนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เมื่อกี้ที่ผมลองทำดูผมคิดว่าสีชมพูไว้สุดท้ายเนี่ยดีที่สุดนะครับเหมือนอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเราต้องการสีม่วงกลับมาตรงนี้นะจริงๆไม่ยากเลยนะเนี่ยเราต้องการเอาสีม่วงกลับมาเนี่ยเราหมุนไปนิดเดียวเนี่ยเราหมุนไปนิดเดียว กึ๊บเอาสีม่วงกลับมา กึ๊บเอาสีม่วงกลับมานี่แค่นี้เห็นไหม จะได้แล้วครับง่ายนิดเดียวนะ อันดับแรกสุดเลยเราควรจะต้องทำสักหนึ่งแถวให้มันเป็นสีเดียวกันให้ได้หมดก่อนละกันครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่าอ่า เอาเป็นสีนี้แล้วกันสีอะไรเนี่ยสีส้มๆเนี่ยอ่า สีส้มๆนี่นะสีส้มนี่นะอ่ะให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวก่อนนะอ่ะนี่เห็นไหมได้สามแล้วแล้วก็สี่ห้าเริ่ม เอาดีเราเริ่มที่สีเดียวก่อนเลยครับเอาให้ได้จึ๊บ เห็นไหมอ่าอีกสองช่องเท่านั้นสองช่องนี้อ่าเดี๋ยวตรงนี้เอาช่องนี้ครับเอาช่องมาช่องนี้ช่องนี้เอา อ่าโอเคนี่ครับอันดับแรกเราได้หนึ่งช่องอย่างนี้ก่อนนะครับพอได้หนึ่งช่องเสร็จแล้วเราค่อยๆทำช่องต่อไปเรื่อยๆครับขยับขยับขยับต่อต่อไปเรื่อยๆครับทำต่อต่อกันนะครับเริ่มช่องหนึ่งไปสอง สาม สี่ ห้า หกครับเดี๋ยวเราจะมองเห็น pattern และวิธีการทำมันเองครับนะอ่าอ่าเอาอีกสถานการณ์หนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้ถ้าเกิดยิ่งมีในหัวมากจะยิ่งดีมากๆนะครับอ่ะเหมือนอย่างเงี้ยเราจะเอาเอาสีม่วงนี้มาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะเราก็อย่างที่บอกนะครับพยายามทำช่องว่างไว้ใกล้ๆข้างๆสีม่วงก่อนพอข้างๆสีม่วงปุ๊บนี่เราจะมาไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวนี้ออกครับ แล้วก็เอาสีเขียวหมุนไปที่ช่องว่างเปิดขึ้น นี่ช่องว่างที่เราต้องการว่างนะครับก็หมุนไปที่สีม่วงแล้วก็ลงมา เรียบร้อยเสร็จครับเห็นไหมเราก็จะได้สีม่วงมาที่ตรงนี้แล้วเห็นนะอ่านี่เป็นประมาณนี้ครับอ่ะต่อไปเนี่ยสุดท้ายแล้วกันนะครับพอแล้วครับสีม่วงอยู่ล่างสุดนี่ไหมครับผมต้องการไปไว้ข้างบนสุดโอ้โหมันช่างไกลเหลือเกินครับเราจะเอาสีช่องว่างไว้ตรงนี้ได้ยังไงครับอย่าลืมที่ผมบอกดิครับนี่ มาเล่นได้เห็นไหมครับ นี่จึ๊บตอนนี้ช่องว่างมันอยู่ล่างแล้วเห็นไหม ง่ายๆครับเราก็ต้องเอาเอามันต้องต้องใช้ฝากนะ แล้วปุ๊บเอาสีม่วงขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ปุ๊บเอาสีม่วงมา ปุ๊บเอาสีฟ้าขึ้น ปุ๊บเอาสีม่วงลงโอเคปุ๊บเอาสีฟ้าขึ้น ปุ๊บเอาสีม่วงลงปุ๊บ ฮึบอืมอึ๊บอ่านี่โอเคเห็นไหมครับก็จะได้สีม่วงตามนี้แล้วครับอ่ามันจะเป็นประมาณนี้ครับมันจะสามารถแบบปรับเปลี่ยนได้เรื่อยๆครับเราต้องเล่นบ่อยๆครับเราจะมีภาพในหัวเองว่าเฮ้ยมีช่องว่างตรงนี้ต้องทำยังไงถึงจะมาได้มีช่องว่างต้องทำยังไงถึงมาได้มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการเล่นมันแต่ถ้าจับ pattern ได้แล้วยิงยาวครับสบายครับอ่านี่อ่าเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แหละครับกับการเล่นนะครับที่เหลือเพื่อนๆต้องลองไปแกะเล่นดูตามสถานการณ์นะครับผมแนะนำได้ประมาณนี้แหละครับที่ตรงตามสถานการณ์ที่ว่ามันควรจะต้องแก้มันนะครับที่ผมแนะนำไปก็คือเป็นสถานการณ์ที่จะเจอจริงๆเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับที่ผมบอกครับต้องการสีไหนเอาช่องว่างไว้ใกล้ๆสีนั้นครับแล้วเราต้องการเอาสีนั้นไปใส่ในช่องตรงไหนเป็นเล็งให้เลือกสีเหลืองนี้ออกครับแล้วก็สีเหลืองนี้หมุนไปช่องว่างที่เราจัดไว้แล้วใกล้ๆกับเป้าหมายเราประมาณนั้นนะครับแค่นั้นเลยทุกอันใช้วิธีนี้ได้อยู่แล้วครับแน่นอนฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเข้าใจไหมอ่ะคุณไม่เข้าใจที่ผมพูดไหมบางทีผมพูดผมจะงงกับตัวเองพูดเลยนะครับเนี่ย <laughs> อ่ะแต่วิธีการแก้ที่ผมพอจะจับมันได้มันเป็นประมาณนี้นะครับนี่
Several months later.
อ่าแล้วงี้ครับหลังจากที่ผมใช้เวลากว่า สาม เดือนในการศึกษา pattern ตรงนี้นะครับได้เข้าใจแล้วครับเพราะจริงๆแล้วเจ้า Rotate and Slide Puzzle ตัวเนี้ยไม่ได้ทำแค่เรียงสีให้ตรงได้อย่างเดียวครับนี่ตรงนี้มันเป็น pattern หรือเปรียบเสมือนเป็นโจทย์นั่นเองครับอ่าอย่างอันแรกนี่ครับ Lightning Solution นะครับคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆดูที่สีเหลืองตรงนี้ครับเห็นไหมครับจึ๊บเป็นรูปเหมือนสายฟ้าใช่ไหมแล้วก็ตัวสีฟ้านี่จึ๊บเห็นไหมจะมีสายฟ้าสองเส้นครับก็คือพูดง่ายๆเราทำเป็นรูปนั่นเองอ่ะโดยใช้สีนะครับก็ด้านบนด้านล่างมันจะเป็นสองอันนะครับด้านบนคือเจ็ดแถวด้านล่างคือห้าแถวนะครับถ้าใครซื้อตัวห้าแถวไปก็สามารถทำตัวนี้ได้เห็นไหมก็เป็นสายฟ้าแบบเนี้ยเหลืองม่วงส้มน้ำเงินฟ้าเนี่ยเห็นไหมครับอ่ะเยอะแยะเลยได้สายฟ้าเยอะแยะเลยนะครับเขาถึงเรียกว่า Lightning Solution นะครับส่วนนี้ Starburst Solution ครับดูดีครับเป็นรูปคล้ายดอกไม้ยิงเป็นรูปดาวแหละรูปดาวแบบแป๊บๆๆๆมานะครับดูด้านล่างนี้ก็ได้เห็นไหมอ่ามันจะมี solution อยู่นะครับส่วนนี้ bracket solution นะครับ bracket นี่ผมไปเปิดดิกครับบอกว่าวงเล็บครับก็น่าจะเป็นตัวนี้มั้งครับเนี่ยตัวที่โค้งๆเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าหกตัวเลยเยอะแยะไปหมดเลยเจ็ดเนี่ยเออเยอะไปหมดเลยนะครับก็เพื่อนๆซื้อรุ่นไหนไปก็ดูนะครับถ้าเป็นรุ่นเจ็ดแถวก็อันบนถ้าเป็นรุ่นห้าแถวก็ดูด้านล่างนี้นะครับส่วนนี้ word solution ครับผมพยายามมองครับมัน word อะไรยังไงครับผมเป็นตัวเดียวคือตัว y จึ๊บจึ๊บฮะ y แล้วตรงนี้คือตัวอะไร ดูไม่ออกเหมือนกันสองเหรอแต่สองก็ไม่ใช่จะตัวอะไรอ่ะเออตัวเออเออไม่รู้ครับงงครับแต่เขาบอกว่า word solution นะครับอ่ะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้ครับผมลองไปหาใน Google ดูนะครับมีเยอะมากครับบางคนทำเป็นตารางหมากรุกเลยแบบโอ้โหสวยงามเลยบางคนก็เป็นรูปดอกไม้เป็นรูปธงชาติอะไรเงี้ยหุ้ยเหลือเชื่อครับนั่นแปลว่าของเล่นชิ้นเนี้ยแบบโคตรความคิดสร้างสรรค์ครับเราคิดอะไรออกก็ทำได้เลยครับคือวาดรูปด้วยแผนภาพสีตรงนี้อ่ะพูดง่ายๆนะครับเอาสีตรงนู้นตรงนี้เรียงเป็นรูปอะไรก็ตามขึ้นมาครับซึ่งตอนแรกเราดูในแผ่นเนี้ยเหมือนง่ายเพราะมันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมตรงๆใช่ไหมครับแต่เวลามาทำจริงไงเนี่ยมันเป็นวงกลมครับมันยากนะที่เราจะมองเป็นภาพขึ้นมาได้นะครับตอนนี้เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาแล้วก็ challenge ตัวเองครับลองทำดูครับถ้าทำตามนี้ได้ทั้งหมดแล้วก็ไปคิดเองครับคิด pattern เองออกมาเป็นรูปอะไรอย่างนี้ครับถ้าใครทำเก่งนะทำเป็นรูปแบบ ห้าห้า Infinity ให้ผมหน่อยได้ไหมครับส่งมาใน Facebook ด้วยนะครับเพราะผมได้นี่สุดยอดมากเลยผมคิดไม่ได้เนี่ยทำไม่ได้แน่เลยครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้แหละครับกับการใช้คู่มือตรงนี้นะครับสุดยอดครับพอได้รู้อย่างนี้เลยแบบเฮ้ยของเล่นชิ้นนี้มันมีมากกว่าที่เห็นเยอะเลยครับมิน่าแหละเพื่อนๆลองพิมพ์คำนี้ไปนะครับใน Google Rotate and Slide Puzzle ครับมีเยอะมากทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศมีหลายชื่อมีหลายแบบโอ้โหการเล่นเยอะไปหมดเลยครับลองดูนะครับผมว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่อาจจะมาแทนรูบิกได้ในอนาคตเลยนะครับเนี่ยโอ้โห นั่นแหละครับทั้งหมดที่เพื่อนเห็นไปวิดีโอนี้ก็คือความเฟี้ยวของ Rotate and Slide Puzzle ตัวนี้นะครับเรามาช่วยกันตั้งชื่อเป็นภาษาไทยดีกว่านะครับตรงนี้ถ้าผมพอตั้งได้นะก็คือแท่งสำหรับสไลด์และหมุนฝึกสมองอืมดูอะไรนี่แบบสไลด์แล้วก็หมุนสไลด์แล้วหมุนโอ้โหสุดยอดครับเอาชื่อนี้แล้วกันนะครับแท่งหมุนสไลด์ฝึกสมองอ๋อ เออเจ๋งๆแท่งหมุนสไลด์ฝึกสมองนะครับเอานี้เป็นชื่อวิดีโอเลยครับเย้ นะครับนี่คือความเฟี้ยวของมันนะครับแล้วตรงนี้ผมขอท้าเพื่อนๆเลยครับนี่ครับยี่สิบนาทีใครทำไม่เร็วกว่าผมหรือว่าไม่ต้องเร็วกว่าก็ได้ทำได้กี่นาทีคอมเมนต์บอกผมมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยในการเล่นครั้งแรกสุดเลยนะครับนี่ยี่สิบนาทีครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอยากได้แบบนี้ไปเล่นฝึกสมองคลายเครียดหรือว่ายิ่งเครียดหรือเปล่าไม่รู้นะครับกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับเหมือนอันนี้ผมซื้อในราคาแปดสิบห้าบาทครับตอนนี้ตอนที่ผมซื้อเซลล์เหลือเจ็ดสิบหกบาทนะครับจะซื้อร้านเดียวกันก็ได้ซื้อร้านอื่นก็ได้อะไรเงี้ยก็ได้นะครับลองไปหานะครับอย่าไปพิมพ์หาชื่อว่าแท่งหมุนสไลด์ฝึกสมองนะครับไม่มีนะครับมันต้องเป็นชื่อเนี่ย Rotate and Slide Puzzle หรือมันก็ชื่อตามรูปนี้เลยครับนี่ที่ผมเนี่ยมันมันชื่อแบบอันยากๆหน่อยแบบอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะหน้ากล่องเขาก็อุตส่าห์เขียน Rotate and Slide Puzzle เขาก็ตั้งชื่ออะไรให้มั่วงงไปหมดเนี่ยนะครับเออไม่รู้เลยนะครับอ่านะครับอีกหนึ่ง fidget toy ที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับยังมีอีกเพียบครับกับของเล่นแบบนี้ครับยังเหลือรูบิกเนี่ยแหละครับที่ผมยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามไปแก้มันได้สักทีนะครับคือแบบพอคิดจะเริ่มแก้ก็โอ๊ยขี้เกียจไม่เอาดีกว่าผมก็จะเริ่มโอ๊ยขี้เกียจไม่เอาดีกว่าตลอดเลยนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดใครเล่นรูบิกได้เจ้าของสิ่งนี้จะกลายเป็นของง่ายไปเลยนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะครับยังไงถ้าอยากเล่นก็หาซื้อมาเล่นกันได้นะครับถ้าอยากฝึกสมองนี้ก็เริ่มจากสามชั้นหรือห้าชั้นก่อนก็ได้นะครับคือในร้านที่ผมซื้อครับมันมีแค่สาม ห้าและเจ็ดนะครับแต่ว่าผมดูจากรูปข้างกล่องมันมีสี่ชั้นหกชั้นด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ลองดูเริ่มจากง่ายๆก่อนก็ได้ครับของผมนี่ก็บ้าคิดว่าแบบอู้คิดว่าทำได้ครับซื้อเจ็ดชั้นมาเลยแต่สรุปทำได้จริงโอ้ นั่นแหละครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับยังไงเพื่อนๆไม่อยากพลาดของเล่นใหม่ของผมไม่ว่าจะเป็น fidget toy ของเล่นฝึกสมองหรือว่าแบบของเล่นลึกลับอะไรต่างๆนานาของเล่นมายากลนะครับทำไงครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเวลาผมลงวิดีโอใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเพื่อนๆจะได้เป็นคนแรกๆที่รู้จักของเล่นใหม่ในโลกนี้นะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ นึกว่าหมุนได้แบบ spinner ไม่ได้ครับนะครับสวัสดีครับ ทำได้จนได้นะเจ้ายี่สิบนาที ล้มผมให้ได้นะผมท้าเลยโอ้โห